วันนี้นะคะเราก็เดินทางมาภูเก็ตกันนะคะ พาเจ้าแบงค์พันหมาน้อยของเรา สัตว์เลี้ยงของเราที่เราเลี้ยงไว้เป็นลูกนะคะ ถึงคราวคุณหมอนัดแล้วจ้า ถึงโรงพยาบาลที่เรียบร้อย
เดี๋ยวเราฟังผลเลือดจากคุณหมอนะ เราฟังผลเลือดจากคุณหมอใช่ไหมอ๋อ คุณหมอมาแล้วคุณหมอมาแล้ว ให้แบงค์พันอยู่นี่ดีกว่าคุณหมอมาแล้วคุณหมอมาแล้วให้แบงค์พันอยู่นี่ดีกว่า
อืม
อ๋อไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่ให้กลับบ้าน
อืมอืมอืมตาไม่ให้อยู่หรอก ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อืมอืม
อืม
ค่าเม็ดเลือดขาวแล้วก็เป็นค่าเกล็ดเลือดนะคะ ของวันนี้ค่อนข้างดีเลยถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วนะ อันนี้จะเป็น การที่น้องเขาตรวจเลือดทั้งหมดเลยวันล่าสุดก็คือวันที่ 17 นะ ค่าเม็ดเลือดแดงอยู่ที่ 3แต่ว่าวันนี้อยู่ที่ 5,000 ลูกก็คือ ขึ้นมาก แล้วก็ตัวนี้ค่าความสมดุลของเม็ดเลือดที่เราจะดูหลักๆเนี่ยตั้งแต่ที่เขาป่วยมาก็คือต่ำกว่าเกณฑ์หมดเลย แล้วก็วันนี้ก็คือเข้ามาอยู่ในค่าปกติแล้ว แล้วก็ค่าเม็ดเลือดขาวก็กลับมาอยู่ในช่วงปกติแล้วเหมือนกันตัวนี้ ค่าเกล็ดเลือดนะอยู่ที่ 300,000 จากที่เดิม 170,000 ถ้าเทียบดูตั้งแต่ที่เขาป่วยก็คือมีแค่ 25,000 40,000 แล้วก็ 170,000 แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ก็คือน้องเขาเป็นพยาธิเม็ดเลือดน้องก็ต้องกินยาติดต่อกัน1 เดือนถึง1 เดือนครึ่งเลยแล้วก็ recheck ซ้ำเรื่อยๆตอนนี้ก็ค่อนข้างดีทุกอย่างค่ะ
อืม
คุณหมอไม่ต้องให้อยู่นี่แล้วคุณหมอให้กลับบ้าน วันนี้ไม่ต้องอยู่ไม่ต้องร้องนะ เออ
อืม
เออวันนี้เขาไม่ทิ้ง
อืม อืม
อ๋อวันนี้ไม่ทิ้งน้องวันนี้หมากับมีไม่ทิ้งน้องให้อยู่ที่นี่ วันนี้แค่มา
โอเคนะ
recheck เฉยๆแค่มา recheck เลือดเฉยๆก็ ใช่ไหม
แล้วก่อนโดนเอามาทิ้งไง
เออ เออเช็ดน้ำตาก่อน
อืม
อืม
ไหนอะลูกอืม
อืม เช็ดน้ำตาก่อน อืมเป็นผู้ชายต้องอดทนนะลูก
น้ำตาบินจัง
เป็นผู้ชายต้องอดทนนะ
น้ำตาน้องหมิ่นจังเลยอะคะ อ๋อแต่ก็ยังไม่ปกติเนาะ ปกติเนาะ
อืมเดี๋ยวขึ้นมาเยอะมากแล้วนะ
อืมขึ้นมาเยอะมากเลย
ขึ้นมาเยอะมากเลยครับ อ๋อ น้องเก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ กินยาก็เก่งใช่ไหม ใช่ครับ กินยาก็เก่งวิ่งฟันของแม่เก่งที่สุด ยิ้มก่อน